ใช้ lane choice เลือกเลน B ครับ
คู่ battle คู่แรกตันห้าสามพันครับ
แล้วก็จบ รุ่น battle ในรุ่นที่เก้ารุ่นที่สิบนะครับเราไปต่อกันในรุ่นสิบสองนะครับรุ่นของ เชฟวี่วีโก้ไททันนาวาร่า สามพัน ยางเรเดียนนะครับหัวรุ่นสิบสอง
ช่างป้อมโพแจ้ track A ครับ track B อู่ช่างเป้ของเก่า
นะครับเตรียมรถเข้า parc fermé เวลานี้ครับ ดูนี้ครับชนะชิ้นที่หนึ่ง
หนึ่งเจ็ดสี่สาม หนึ่งเจ็ดสองเก้าครับ
บียังคงดูดีกว่าครับโอ้โห
หกห้าสองเก้าครับหกหกเก้าแปดครับ track B เข้าไปชิงอันดับหนึ่งครับ
เก้าสองสี่ไปชิง รอชิงอันดับที่หนึ่งครับส่วนเก้าสามหนึ่งไปรอชิงอันดับสามครับเจอกับเก้าหนึ่งเก้าครับ
อันนี้ track B ครับตั้มสุไลกิงครับส่วน track A ครับ
สุราเอกเจนอยู่ในลำน้ำบีครับ
อินเตอร์เซอร์วิสครับ รถบ้านตันห้าสามพันยางเรเดียนครับ battle คู่ที่สองครับ
เซอร์วิสครับเอเตอร์เซอร์วิสสระบุรีครับใน track A ครับ spotter โดย อัดวินครับรอแป๊บครับส่วนทางด้าน track B ครับวรพัฒน์ฟาร์มครับ สุราเอกจีนครับท้ายหมัดเมา
คู่นี้ชนะเข้าไปชิงที่หนึ่งครับ
ตอบได้เลยฮะ
หนึ่งเจ็ดหกสองครับ เข้าไปชิงที่หนึ่งครับหกห้าเก้าสี่ครับ
เรียบร้อย ทางด้าน ไอ้หนุ่มบันเมาครับสุราเอจีเข้าไปชิงอันดับที่หนึ่งครับ สักครู่หนึ่งนะเดี๋ยวให้ สุราเอจี ลงเข้ามา พักสักครู่
ส่วนคันนี้ไม่ต้องวิ่งนะครับได้รับอันดับสามไปเลยนะครับ
หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดหายไปไหนครับ
อันนี้ในรุ่นรถเหล็กโชคคู่นะครับ รอบสี่คันครับ
สองครับได้เลือกเป็นช้อยอยู่ใน track B ครับ งานของช่างออสจัดให้ครับเจอกับทีมแซ่ครับน้องขนมชั้นสิบสองสี ครับ
ชนะชิงหนึ่งครับแพ้ชิงสาม
คู่แรก พร้อมแล้วดูสัญญาณจากมาชา เริ่มครับ เรียกรอบเลย track B ดูดีกว่าครับจากสายตาครับ track B ยังดูดีกว่า
หกแปดหนึ่งหก เอ
โอเคครับ track B ทีมงานของช่างออสครับ
หกหกหนึ่งสาม บี เข้าไปชิงที่หนึ่งครับ
คู่นี้ครับคู่นี้ครับหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าเลือกเลนช้อยนะครับทีมงานของช่างป้อมโพแจ้ กับบามด อูเอ็มเซอร์วิสอุดร
เอ็ม Service track A นะครับส่วน track B ครับช่างป้อมโปรแจครับ คู่นี้ใครชนะเข้าไปเจอ กับช่างออสนะครับ หนึ่งเจ็ดหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองครับ เดี๋ยวมาดูครับ A หรือ
บอกกันเข้ามาครับใคร
B ครับ หกเจ็ดเก้าสาม B หกเจ็ดสองหก
โอ้โหแท็กเอครับ
A A เข้าไปชิงอันดับหนึ่งครับ
เออ
ในรุ่นของรถบ้าน
ศูนย์สี่ครับเข้าไปชิงอันดับที่หนึ่งครับ
โชคู่ รถเหล็ก นี้คู่ชิงที่หนึ่งในรุ่นของสามพันตันห้านะครับ
ย้อนเข้ามาในคู่ชิงอันดับที่หนึ่งในรุ่นที่เก้าครับ เก้าหนึ่งศูนย์ใน track A ครับวรพัฒน์ฟาร์มสุราเอกจีนครับท้ายไอ้หนุ่มหมัดเมาเจอกับหลามไฮเพอร์ฟอร์แมนซ์ เจอกับสุราเอกจีนใน track A ครับ qualify เข้ามาใกล้เคียงครับ หกจุดสอง หกจุดสาม ครับ พอพอ การด้วยนะครับ เรียกรอบโอเค
หนึ่งเจ็ดสามสองหนึ่งหกแปดหนึ่งครับ
ตรงนี้นำอยู่ครับพี่ยาวครับ
หกสี่เจ็ดห้าครับหกสี่เจ็ดห้าเจ็ดหนึ่งสี่สี่ครับอู่ช่างเป้ของเก้ารับอันดับหนึ่งในรุ่นของ
โอ้โห หกจุดสี่เจ็ดห้า คนที่มีความสุขที่สุดน่าจะเป็นสัมพันธ์สุทธิยา
รถบ้านตันห้าสามพันครับ
คือรับหนอดเนาะอย่างไม่ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้เลย
หก สี่เจ็ดห้าครับกับเจ็ดหนึ่งสี่สี่ครับ
ห้าพันเลยเหรอพ่อโอ้โห เยอะจัดแสดงความยินดีกับอันดับหนึ่งสองสามในรุ่นนี้ด้วยครับดีครับขนมชั้น
คู่แรกคู่ชิงที่สามในรุ่นของรถบ้านโชคู่ครับ เราจะทำการตรวจครับว่าใส่รองเท้าผ้าใบไหมครับ
สลับแท็กนะครับ
ต้องใส่หมวกใส่กับใส่รองเท้าผ้าใบด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยของนักขับนะครับ ดูครับคู่นี้คู่ชิงที่สามครับ
ไม่สลับนะ เอครับขนมชั้น
track B คันนี้ครับจากช่างป้อมโพแจ้ครับส่วน track A ครับจาก ที ที แซด ครับ เอส เอส กาลาดครับตั้มมอนแต่ครับ
รุ่นสิบสองครับเตรียมตัวเลยนะครับจบอีกสองคู่นี้ qualify ต่อเลยครับ พอก่อน
เอ่อ ช่างป้อมครับรับอันดับสามไปเลยครับ
เป็นทางด้านแท็ก B ครับ
เจ็ดศูนย์ศูนย์สองครับ
ช่างป้อมโพแจ้ได้อันดับสามครับเลยขยับเข้ามาเลย
คู่ชิงที่หนึ่งครับ
มดครับ อูเอ็มเซอร์วิสอุดรนะ โบสามพันยางเรเดียนครับ จบจากคู่นี้ต่อเนื่องกันเลยกับเชวี่ ไททันวีโก้นาวาร่าสามพันยางเรเดียนครับขึ้นรถเลยครับ สนามนะครับรบกวนช่วยกันแชร์หน่อยนะครับ ในเพจของ ฮิปฮอปไทยไทยแลนด์นะครับ โอ้โห เรียบร้อยน่าเสียดายครับ
ช่างออสครับรับอันดับหนึ่งในเรื่องของรถบ้านโชครถเหล็กโชคคู่ครับ
ขอแสดงความยินดีกับ track B ด้วยนะครับ